กลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆทางไอทีในช่วงเย็นเวลา 18:30 น.ในพูดข่าวไอทีครับ พูดข่าวไอทีในคลิปนี้มาอัปเดตเกี่ยวกับความคืบหน้าของโทรศัพท์มือถือ OPPO Reno4 กันบ้าง ล่าสุดมีการยืนยันเป็นที่เรียบร้อยนะครับว่าโทรศัพท์มือถือรุ่นนี้เตรียมจะเข้ามาขายในไทยเร็วๆนี้ด้วย คาดว่าจุดเด่นของเขาคือชิปเซ็ตให้มาเป็น Snapdragon 720G RAM ก็ไม่น้อยหน้าให้มาถึง8 GB กล้องหลัง 48 ล้านพิกเซล หลังจากที่ Oppo นะครับได้มีการเปิดตัวโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟน Reno Series รุ่นใหม่ล่าสุดในต่างประเทศไปก่อนหน้านี้ ภายใต้ชื่อว่า OPPO Reno4 ซึ่งมาพร้อมกับจุดเด่นในเรื่องของสเปค และมีการอัปเกรดต่างๆ ขึ้นมากกว่าเดิมกว่า Reno 3 Pro และได้มีการวางจำหน่ายในบ้านเราไปก่อนหน้านี้ด้วย ล่าสุดนะครับทาง Oppo ประเทศไทยได้มีการยืนยันอย่างเป็นทางการแล้วว่าจะเปิดตัวโทรศัพท์มือถือรุ่นต่ออย่าง OPPO Reno4 ที่กำลังจะมาเข้าประเทศไทยในเร็วๆนี้สำหรับ OPPO Reno4 นั้นจะเข้ามาวางจำหน่ายในบ้านเราคาดว่าจะเป็นสเปคเดียวกับเวอร์ชัน Global ที่เคยมีข่าวหลุดออกมาก่อนหน้านี้ นั่นก็คือชิปเซ็ตครับที่ใช้เป็น Snapdragon 720G RAM 8 GB มาพร้อมกับระบบ Android 10 ตั้งแต่เราซื้อเครื่องมาเลย พร้อมจุดเด่นในเรื่องของกล้องหลังที่ให้ความละเอียดสูงถึง 48 ล้านพิกเซล ในเบื้องต้นนะครับ Oppo ยังไม่ได้ประกาศให้เราได้ทราบว่า OPPO Reno4 จะมีการเปิดตัววางจำหน่ายในประเทศไทยช่วงเวลาใด และจะมีสเปคตามข้อมูลข้างต้นจริงไหม ยังไงถ้าหากมีข้อมูลอะไรเพิ่มเติม เราจะรีบทยอยมาอัปเดตให้ทราบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ
And I'm gonna be just fine.
ขยับมาที่ข่าวที่ 2 ครับ มาพูดถึง gadget ที่น่าสนใจกันบ้างจากทาง Xiaomi ครับ Xiaomi ได้เปิดตัว Ninebot C30 ครับ จักรยานไฟฟ้าความเร็วสูงได้ถึง 25 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ขับได้ไกลถึง 35 กิโลเมตร ราคาราวๆ 16,100 บาทครับ ก่อนหน้านี้นะครับ Xiaomi เนี่ยได้มีการเปิดตัวอุปกรณ์ต่างๆ จากทาง Xiaomi หลายรุ่นไม่ว่าจะเป็น Ninebot E นะครับที่เป็นสกูตเตอร์ไฟฟ้าราคาประหยัดรวมถึงอุปกรณ์อื่นๆด้วย คราวนี้เนี่ยถึงคิวของ Ninebot C30 บ้างที่เป็นขั้นตอนของจักรยานไฟฟ้า โดยทำความเร็วได้ถึง 25 กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ไกลถึง 35 กิโลเมตร ราคาประเทศจีนอยู่ที่ 3,599 หยวนหรือราวๆ 16,100 บาทครับ มาดูสเปคเบื้องต้นของตัวสกูตเตอร์ไฟฟ้า Ninebot C30 กันนะครับ น้ำหนักของจักรยานรุ่นนี้นะครับอยู่ที่ 55 กิโลกรัม เครื่องยนต์เป็นมอเตอร์นะครับกำลังไฟอยู่ที่ 400 วัตต์ แรงบิด 48 นาโนเมตรนะครับ ระดับกันน้ำของแบตเตอรี่อยู่ที่ IPX7 ยางเป็นแบบสูญญากาศ ด้านหน้ามีระบบดิจิตอลนะครับ มีระบบเบรก EABS แล้วก็มีระบบไฟ มีไฟ LED สีขาวทั้งด้านหน้า แล้วก็ LED สีแดงด้านหลังนะครับ หลายคนอาจจะยังไม่ทราบว่าจริงๆแล้วบริษัท Ninebot นั้นได้รับการสนับสนุนจากบริษัท Xiaomi มาตั้งแต่ปีที่ผ่านมา ซึ่งก่อนหน้านี้ก็ได้มีการเปิดตัวจักรยานไฟฟ้ามาถึง 2 รุ่น ได้แก่ C Series แล้วก็ E Series ครับ โดยจักรยานในรุ่นของ C Series นั้นจะไม่จำเป็นต้องใช้ใบขับขี่นะครับ กล่าวคือสามารถขับไปซื้อของได้ทันทีเลยไม่ต้องมีใบขับขี่สำหรับตัว Ninebot C30 ออกแบบมาในดีไซน์ขนาดเล็กเหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัย สีสันสดใส แนวฟลูออเรสเซนต์ตัดขอบสีสันสดใส หน้าจอเป็น Full LCD สีขาวดำสไตล์มินิมอลนะมาพร้อมกับระบบเบรกที่ทันสมัยมากขึ้น มีเบาะนั่งขนาดใหญ่นะครับ คนตัวใหญ่ก็ขี่ได้ นอกจากนี้ยังสามารถเชื่อมโยงข้อมูลผ่านทางแอปพลิเคชันของเขาได้ด้วย ในส่วนของการเชื่อมต่อ Ninebot C30 สามารถเชื่อมต่อผ่านแอปพลิเคชัน Rider Go นะครับ ซึ่งตัวแอปพลิเคชันตัวนี้จะคอยบอกความจุของแบตเตอรี่กิโลเมตรที่เหลือก่อนหน้านี้วิ่งไปเท่าไหร่แล้ว GPS ก็คือมีบอกรูปแบบขั้นตอนการใช้งานของเราผ่านทางแอปพลิเคชัน อย่างไรก็ตามนะครับจักรยานไฟฟ้า Ninebot C30 ในตอนนี้มีวางจำหน่ายเฉพาะที่ประเทศจีนเท่านั้น ซึ่งหวังว่าในอนาคต Xiaomi ประเทศไทย หรือพ่อค้าแม่ค้านะครับที่นำเข้าเนี่ยจะเอารุ่นนี้มาจำหน่ายในบ้านเราบ้างนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีก gadget หนึ่งที่น่าสนใจที่เรานำมาฝากกันในคลิปนี้ครับ และทั้งหมดนี้แหละคือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่เรานำมาอัปเดตกันในช่วงเย็นวันนี้ ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะ กด Subscribe เพื่อตามข่าวสารดีๆรีวิวดีๆแล้วก็ในเราต่อไปนะครับ ช่องเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ อย่าลืมเข้าไปกดไลค์กันด้วยนะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนกับมาอัปเดตข่าวสารดีๆแบบนี้ได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย